เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมลูกค้ามีเครดิต ไม่ว่าจะทำอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้ง่ายๆ นั่นก็เพราะว่าแบงค์เขาเห็นพฤติกรรมในการใช้เงินของลูกค้าไงคะ ยิ่งเรามีเครดิตนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอาชีพไหนนะคะ เราส่งตรงปกติไม่เคยล่าช้านะคะ แบงค์ยิ่งปล่อยสินเชื่อให้เราง่ายค่ะ แต่ในกรณีที่ลูกค้าไม่มีเครดิตนะคะ ถ้าเป็นพนักงานทั่วไปนะคะ อาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้านะคะ แบงค์เขาจะมองว่าก่อนที่จะมายื่นขอสินเชื่อรถยนต์ ลูกค้าได้ไปยื่นสมัครบัตรเครดิตไปสมัครสินเชื่ออื่นๆ อย่างเช่น สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หรือสินเชื่อกสิกรออมสินนะคะ ในช่วงโควิดนี้นะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ แบงค์เขามองว่าลูกค้าไปยื่นขอสินเชื่อก่อนที่จะมาขอสินเชื่อรถยนต์หรือเปล่า เพราะถ้าเขาเห็นว่าลูกค้าอาชีพอิสระนะคะ ไปยื่นขอสินเชื่อ จากข้างต้นที่น้องได้แจ้งไปนี้นะคะ แบงค์เขาจะไม่รับประเมินสินเชื่อใดๆทั้งสิ้นค่ะ เพราะเขามองว่าเราจะไปยื่นขอสินเชื่อรถยนต์ แต่เราไปยื่นขอสินเชื่ออื่นๆมาก่อนหน้านี้ มันจะเป็นเหตุทำให้ลูกค้าไม่สามารถที่จะมีกำลังในการผ่อนชำระหนี้สินรถยนต์นั่นเองค่ะพี่ๆ เพราะฉะนั้นนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ อยู่ที่เครดิตค่ะสำหรับลูกค้าอาชีพอิสระนะคะ ถ้าเรามีเครดิตมีประวัติผ่อนแล้วนะคะ รบกวนสร้างเครดิตของเราให้ดีๆนะคะ ส่งตรงให้ปกติห้ามล่าช้าห้ามติด BL นะคะพี่ๆ หรือห้ามค้างส่งได้ยิ่งดีค่ะ และถ้าอาชีพอิสระนะคะ ไม่มีเครดิตนะคะ มี plan จะออกรถนะคะ อย่าไปยื่นขอสินเชื่อหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ครั้งพร้อม ๆ กันนะคะ มาออกรถยนต์ให้ผ่านก่อนนะคะ รับรถเสร็จเราจะไปยื่นขอสินเชื่อใด ๆ ก็ได้นะคะพี่ๆ เพราะว่าสินเชื่อด้านอื่น ๆนะคะ เขาไม่ได้ตรวจสอบเครดิตหรือว่าตรวจสอบเอกสารยุ่งยากเหมือนออกรถนะคะพี่ๆ ถ้านี่เป็นข้อมูลดีๆสำหรับพี่ๆนะคะ น้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดคอมเมนต์ให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ